<laughs> ฝึกเพลงอยากมีส่วนร่วม <laughs> อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม ฝากด้วยนะคะทุกคนกับซิงเกิลเดี่ยวอยากมีส่วนร่วมของพันตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ produce ทำ beat อยู่เนาะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลอยากมีส่วนร่วมส่วน MV เนี่ยใครจะเป็นพระเอกนางเอกเนี่ยคงเป็นใครนอกจากพี่โจแล้วก็พี่มายไม่ได้นะคะเพราะว่าภาพที่หลายๆคนได้เห็นเนี่ย พันเนี่ยอยากมีส่วนร่วมกับ สองคนนี้บ่อยมากจนแบบยังไงพระเอกนางเอกของ MV นี้ก็คงต้องเป็น คุณโจรินจาเสยผมล้านวิวแล้วก็คุณมายอาทิตยาตีบุรัตน์แม่นาคมือยาของเรานั่นเองนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลอยากมีส่วนร่วมของเราหวังว่าเราจะได้ ปล่อยเพลงในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็ ในเรื่องของการทำ MV เนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องไปต่อรองราคากับคุณโจรินแล้วก็คุณอาทิตยาด้วยนะคะพอดีว่าช่วงนี้เขาคิวแน่นมากกับแบบซิงเกิลที่กำลังจะปล่อยนี่ คือแบบต้องพูดคุยกันนิดนึงเพราะช่วงนี้คิวแน่นนะคะแต่ละคนคิวแน่นก็ ซิงเกิลอยากมีส่วนร่วมอาจจะต้องยืดเวลาระยะออกไปนะคะอาจจะแบบ ทุกคนต้องรอหน่อยนะสำหรับซิงเกิลนี้คือพันตั้งใจทำมากจริงๆ <laughs> เดี๋ยวกำกับให้โอ้ยและ MV เพลงนี้นะคะตอนนี้เราได้ผู้กำกับมือหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะคะนั่นก็คือคุณโจรินจาเสยผมล้านวิวนั่นเองพันเชื่อเลยว่าถ้าได้ผู้กำกับคนนี้นะ แน่นอนว่า ยอดวิวแล้วโหทะลุ100 ล้านอย่างแน่นอนนะคะสำหรับซิงเกิลอยากมีส่วนร่วมฝากด้วยนะคะทุกคนสำหรับซิงเกิลนี้อาจจะรอนานหน่อยนะเพราะว่าแบบ มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เชื่อว่าทุกคนตั้งตารอดูเยอะมากนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลนี้ <laughs> หนูว่าไม่ได้มีแค่ พี่โจหนูขอโทษ <laughs> หนูไม่ได้พูดอะไรนะหนูพูดเลยไลฟ์เนี้ยหนูไม่ได้พูดอะไร หนูไม่ได้พูดอะไรหนูไม่ใช่คนขี้ spoil หนูไม่หลุดแน่นอนอ๋ออยากมีส่วนร่วมหรอ ก็บอกว่าให้รอซิงเกิลไง เดี๋ยวซิงเกิลเนี่ยเดี๋ยวพี่โจจะเป็นผู้กำกับด้วยอย่าลืมนะอย่าลืมไปทำ breakdown นะ breakdown จัดดีๆนะ breakdown อ่ะ <laughs> อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วมพี่โจแต่งเพลงให้ด้วยเลย พี่โจแต่งเพลงแล้วก็เป็นคนคิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคิดว่า MV ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงและพี่โจก็กำกับด้วยและพี่โจก็คิดเบรกด้วยว่าเฮ้ย breakdown จะเป็นยังไงเอาแบบตรงเวลานะเอาแบบเป๊ะๆเลยเริ่ม 8 โมง เลิก เที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนโอเคป่ะ พี่โจทำทุกอย่างนะ และพี่โจก็แสดงเองด้วย คิดบทเองด้วยว่าเฮ้ยซีนนี้เนี่ยต้องเห็นหน้าพี่โจต้องเห็นหน้าพี่ไม้ต้องเห็นหน้าพันที่กำลังแหวก พี่โจกับพี่ไม้ฟึบอะไรอย่างเงี้ยพี่โจไปคิดมาด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาทำซิงเกิลอยากมีส่วนร่วมกันอ๋อหรือว่าอาจจะแบบตัวร้ายเป็นแบบแฮนนาแฮนนี่คนดีคนเดิมมาด้วยก็ได้นะเผื่อว่าแบบ ทุกคนจะได้สนใจมากขึ้นเพราะว่าชื่อขนานนามของเราเนี่ยก็คือเราชอบหยุมหัวกันอยู่แล้วไงอาจจะแบบเอาแฮนนาแฮนนี่มาเป็นแขกรับเชิญของซิงเกิลนี้เคปะ พี่โจอย่าลืมไปทำการบ้านมานะขอเสร็จคืนนี้เลย breakdown อะไรพร้อม costume ไปดิวมาให้ด้วยนะเพราะว่าขี้เกียจ นะคะทุกคนฝากเลยนะคะ ก็เราฝากความหวังกับซิงเกิลนี้ไว้ที่พี่โจลินจาคนเดียวเลยนะคะก็ถ้าออกมาเป็นยังไงก็ติชมได้ที่พี่โจนะคะขอบคุณค่ะ